สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตะเวนข่าวมาแล้วนะครับ
ค่ะ เราเจอกันวันนี้เร็วนะคะ 1:22 น.ทักทายกันได้เหมือนเดิมกับ 4838990 ค่ะ
ครับวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องของโรคที่มากับหน้าฝนนะครับไข้เลือดออก
อืม
เขาบอกช่วงนี้กำลังระบาดเลยนะครับที่เชียงรายมีการเตรียมแจกทรายอะเบทกว่า
ค่ะ
50,000 ถุงนะครับแจกจ่ายไปตามชุมชนต่างๆนะครับเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไข้เลือดออกครับ เจ้าหน้าที่กองงานสาธารณสุขอบจ.เชียงรายนะครับไปมอบทรายอะเบทให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจะได้เอาไปแจกจ่ายกับชาวบ้านต่อไปนะครับ โดยทรายอะเบทที่มีการส่งมอบนั้นกระจายไปจำนวน 50,000 ถุงนะครับมอบให้กับโรงเรียนอบจ.เชียงรายนะครับเพื่อนำไปกำจัดลูกน้ำยุงลาย ขณะที่ตัวเลขผู้ป่วยไข้เลือดออกทั้งจังหวัดเชียงรายนะครับจากข้อมูลล่าสุดของสาธารณสุขจังหวัดพบว่าตั้งแต่มกราคมนะครับมีคนป่วยไปแล้ว 3,100 คนและมีคนตายไปแล้ว 4 คนด้วยกันนะครับถือว่าสถานการณ์ปีนี้รุนแรงอย่างต่อเนื่องทีเดียวครับ